สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันเด็กและวันครู เด็กๆก็ได้รู้แล้วว่า ความเป็นมาของวันเด็ก หน้าที่ของเด็ก และก็ความสำคัญของครู และอีกอย่างหนึ่งสัญลักษณ์ของวันครูคืออะไรนะคะเด็กๆ ก็คือดอกกล้วยไม้เก่งมากเลยค่ะ เอาล่ะ วันนี้ครูวิจะมาพูดถึงหน้าที่ของครูค่ะ
ความหมายของบทบาทและหน้าที่ บทบาทมีความหมายใกล้เคียงกับหน้าที่ บทบาท หมายถึงภาวะที่ต้องรับผิดชอบตามสถานภาพของแต่ละบุคคล ถ้าบกพร่องไปบ้าง ความเสียหายจะน้อยกว่าบกพร่องในหน้าที่ หน้าที่ หมายถึง กิจที่ต้องกระทำหากหลีกเลี่ยงละเลยจะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งตนเองและผู้อื่น
หน้าที่ของครูอาจารย์ที่พึงกระทำต่อศิษย์ ฝึกฝนแนะนำให้เป็นคนดี สอนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง สอนศิลปวิทยาให้สิ้นเชิง ยกย่องให้ปรากฏในหมู่คณะ สร้างเครื่องคุ้มกันภัยในสารทิศ
ครูมีหน้าที่สำคัญนะคะ ให้ความรู้เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อหรือนะคะ ประกอบอาชีพในอนาคตนั่นเองค่ะเด็กๆคอยอบรมดูแลเด็กๆนะคะ สั่งสอนแม้กระทั่งศิษย์ทุกคนมีความแตกต่างกันก็ตามนะคะ เลี้ยงดูเด็กๆแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายและนอกเหนือจากนั้นนะคะ คุณครูก็ศึกษาหาความรู้นะคะ เพื่อมาพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ คุณครูก็ยัง ช่วยเหลือนะคะ นอกเหนือจากงานประจำแล้วก็ช่วยเหลือเด็กที่ครอบครัวยากไร้หรือช่วยเหลือสังคมนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือหน้าที่ของคุณครูนะคะ ที่ ดูแลเด็กๆ สั่งสอนเด็กๆให้เป็นคนดี มีความ รู้ความสามารถนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ หน้าที่ของคุณครูเห็นไหมทุกคนนะคะ ยกย่องเปรียบเทียบนะคะ ว่าคุณครูเนี่ยเป็นแม่คนที่สอง เพราะว่าก็ดูแลเด็กๆ ในยามที่เด็กๆ มาโรงเรียนใช่ไหมคะ แทนคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเด็กๆรู้หน้าที่ของคุณครูแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพและก็ขีดเครื่องหมายถูก หน้าที่ของครูค่ะ มีภาพอะไรคะ มีภาพไหนบ้างเอ่ย ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ มีภาพอะไรบ้างที่ ครูทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่อะไรคะ เก่งมากค่ะ ทำหน้าที่สอนหนังสือให้กับ เด็กๆ เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ